นิทานเรื่องนางไม้กับดอกไม้แห่งความรัก ในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีนางไม้ป่าผู้งดงามนามว่าลินลดา เธออาศัยอยู่ในกระท่อมไม้เล็กๆริมธาร ลินลดาหลงรักดอกไม้ชนิดหนึ่งเป็นอย่างมาก ดอกไม้ชนิดนี้มีกลิ่นหอมหวานและสีสันสวยงามราวกับอัญมณี เธอเก็บดอกไม้นี้ไว้มากมายและดูแลมันอย่างทะนุถนอม วันหนึ่ง ขณะที่ลินลดากำลังรดน้ำต้นไม้ เธอได้พบกับหนุ่มน้อยคนหนึ่งชื่อว่าเวหา เวหาหลงรักในความงามของลินลดาและดอกไม้ของเธอตั้งแต่แรกเห็น ทั้งสองหลงรักกันอย่างหัวปักหัวปำ เวหาสัญญาว่าจะดูแลลินลดาและดอกไม้ของเธอตลอดไป แต่แล้ววันหนึ่ง เวหาก็เดินทางไปยังเมืองหลวงเพื่อทำภารกิจสำคัญ ลินลดาเสียใจมากที่ต้องจากลาเวหา เธอใช้เวลาทุกวันในการดูแลดอกไม้และคิดถึงเวหาอยู่ตลอดเวลา หลายปีผ่านไป เวหายังคงไม่กลับมา ลินลดาเริ่มรู้สึกเหงาและสิ้นหวัง เธอโทษเวหาที่ทิ้งเธอไป เธอโทษดอกไม้ที่ทำให้เธอต้องเสียใจ เธอจึงตัดสินใจทำลายดอกไม้ทั้งหมดที่เธอรัก เมื่อดอกไม้เหี่ยวเฉาไป ลินลดาก็รู้สึกว่างเปล่าในใจ เธอเข้าใจว่าการยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป จะทำให้เราทุกข์ใจ เธอจึงตัดสินใจปล่อยวางความรักที่มีต่อเวหา และหันมาดูแลตัวเองและป่าที่เธออาศัยอยู่ ไม่นานนัก ลินลดาก็รู้สึกมีความสุขมากขึ้น เธอได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน และมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมี เธอเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และพบเจอกับมิตรภาพดีๆมากมาย วันหนึ่ง เวหากลับมาที่ป่า เขาเห็นลินลดาที่เปลี่ยนไป ลินลดาไม่โกรธเคืองเขาอีกต่อไป แต่กลับยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน เวหาเสียใจที่ทำให้ลินลดาต้องเสียใจ แต่เขาก็รู้สึกดีใจที่ได้เห็นลินลดามีความสุข ข้อคิด การปล่อยวางการยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปจะทำให้เราทุกข์ใจ การปล่อยวางที่จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น การให้อภัยผู้อื่นและตัวเองจะทำให้เราเป็นอิสระ การเริ่มต้นใหม่เมื่อเราปล่อยวางสิ่งเก่าๆ เราจะสามารถเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเข้าใจว่าความรักไม่ใช่การครอบครอง แต่เป็นการปล่อยวางให้คนที่เรารักได้เป็นตัวของตัวเอง การปล่อยวางความรักไม่ได้หมายถึงการเลิกล้มความรัก แต่เป็นการรักอย่างเป็นอิสระ